Warm on a Cold Night อุ่นรักเจ้าชายคลายหนาว ซีรีส์จีนสืบสวนคอมเมดี้ของคู่หูต่างอุณหภูมิ ที่ผสมผสานครบรสย้อนยุคสืบสวนคอมเมดี้แฟนตาซี เรื่องราวว่าด้วยซูจิ่วเอ๋อแสดงโดยหลี่อี้ถง มือปราบน้อยแห่งแคว้นเฉียนผู้ซุกซน ปัญญาเฉียบแหลมแสนเจ้าเล่ห์แต่ขี้โลก ต้องมาร่วมมือกับหางเจิง แสดงโดยปี้เหวินจวิ้น องค์ชายสายเลือดหมาป่าแห่งแคว้นฉี สืบคดีฆาตกรรมประหลาดที่เข้าไปสั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้น ทั้งคู่กลายมาเป็นคู่หูต่างขั้วกันโดยบังเอิญ เพื่อร่วมสืบหาเบื้องหลังอันมีเงื่อนงำ และฝ่าฟันวิกฤตความมั่นคงของสองแคว้น ซีรีส์เรื่องนี้มีการสร้างคาแรคเตอร์และสร้างโลกของชาวฉีขึ้นมาใหม่ ให้เป็นตัวแทนความแฟนตาซีของเรื่อง แปลกใหม่ เพิ่มอรรถรสในการรับชม เกิดวัตถุดิบใหม่ๆ ในการเป็นเบาะแสสืบคดี เช่นการให้ชาวฉีมีกลิ่นอายเหมือนมนุษย์หมาป่า มีพละกำลังเหนือคน เมื่อบาดเจ็บแผลจะหายเร็วมาก ชอบกินอาหารแปลกๆ ต่างจากมนุษย์ทั่วไป แต่กลับต้องมาอยู่ร่วมกับสังคมมนุษย์กับชาวแคว้นเฉียน ทำให้บ่อยครั้งมักตกเป็นผู้ต้องสงสัย การสร้างฉากตลาดใต้ดินของชาวฉี หรือการที่พระเอกของเราเป็นชาวฉี ไม่ชอบอากาศร้อน ทำให้องครักษ์ส่วนตัวต้องคอยหาน้ำแข็งมาทำเป็นพัดลมส่วนตัวอยู่ตลอดเวลา ตามไปไขคดีกันต่อได้ทางไอฉีอี้หรือ ทู ไอ ดี ออนแอร์ สามสิบหก ตอนจบ